พื้นที่ภาคเหนือและตะวันออกของอินเดียซึ่งกินบริเวณกว่า 10 รัฐรวมถึงนครโกลกาตาและรัฐเบงกอลตะวันตกเผชิญเหตุไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ซึ่งส่งผลให้ประชาชนจำนวนกว่า 600 ล้านคนหรือประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไม่มีไฟฟ้าใช้หลังจากที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะก็เกิดเหตุไฟดับครอบคลุมพื้นที่ 8 รัฐในบริเวณเดียวกันเป็นระยะเวลานานเกือบตลอดทั้งวันซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนจำนวนมาก ทางบริษัทไฟฟ้าของอุตตรประเทศซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการจ่ายกระแสไฟฟ้าในภูมิภาคดังกล่าวแถลงว่าเหตุไฟดับทั้งสองครั้งเกิดจากการที่ระบบส่งไฟฟ้าในภาคเหนือและภาคตะวันออกขัดข้องกระทันหันเนื่องจากมีการใช้ไฟฟ้าเกินกำลังการผลิตของโรงผลิตไฟฟ้าในบริเวณเมืองอัคระใกล้กับกรุงนิวเดลีซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามแก้ไขระบบอย่างเร่งด่วนเพื่อให้สามารถจ่ายไฟได้ตามปกติอีกครั้งโดยเร็วที่สุดค่ะ เหตุไฟดับครั้งใหญ่ดังกล่าวนะคะสร้างความโกลาหลวุ่นวายให้กับประชาชนจำนวนมากโดยระบบรถไฟฟ้าใต้ดินของกรุงนิวเดลีต้องหยุดวิ่งเป็นการชั่วคราวในขณะที่รถไฟอีกถึง 400 ขบวนก็ต้องหยุดวิ่งหรือเดินทางล่าช้ากว่ากำหนดส่วนในรัฐเบงกอลตะวันตกคนงานในเหมืองถ่านหินจำนวนหลายร้อยคนต้องติดอยู่ใต้ดินนานกว่า 10 ชั่วโมงเนื่องจากเหตุไฟฟ้าดับทำให้ลิฟต์ไม่สามารถใช้งานได้แต่โรงพยาบาลและสนามบินหลายแห่งในพื้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟฟ้าดับครั้งนี้แต่อย่างใดค่ะเนื่องจากมีระบบไฟฟ้าสำรองเป็นของตนเอง ทั้งนี้เหตุการณ์ไฟฟ้าดับกว่าครึ่งประเทศดังกล่าวนะคะถือเป็นเหตุไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลกและทำให้กลุ่มนักธุรกิจในอินเดียวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างหนักว่าไม่มีนโยบายด้านการสำรองและผลิตพลังงานที่สอดคล้องกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและภาคอุตสาหกรรมในประเทศค่ะ